พอ เอาเอาอันนี้เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันไหนคะ ขอบคุณไหนคะขอบคุณค่ะ โอ้โหขอบคุณค่ะ ใครจะรู้ว่าได้จริงแล้วป้าติ๊กนี่ลูกสาวสวยมากนะคะ หนูเคยมองว่าป้าติ๊กเนี่ยก็เป็นแบบเป็นคุณเป็นแฟนคลับที่แบบว่าหุยตามเราไปทุกที่รักเรานะคะตอนนี้ก็เริ่มอยากจะดองกับแกขึ้นมาแล้ว ของพี่เหรอของหนูเถอะ นะคะเอาลูกสาวมา อ้าวทำไมอะคะปกติรักหนูก็ต้องอะไรก็ยกให้หนูได้ไหมเหรอคะ อะไรนะ ทำไมนะทำไมนะ เอาแม่ไปก่อน แม่เหนียวแล้ว เดี๋ยวขอลูกขอลูกแทนอ่ะเดี๋ยวมาสนุกสนุกกับเพลงต่อไปดีกว่านะคะเศร้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวดึงผู้ชายออกออกมาดีกว่านะคะ ผู้ชายเอาเอาโอ๊ยตายแล้วเพิ่งบวชเพิ่งบวชมาเหรอคะ
อะ มา เดี๋ยวบอกว่า
ใช่ เนื้อทัก
พันนี้จะเป็นสีสันนะครับผมเข้ากับหน้าร้อน
เหรอคะ
อยากจะบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยเหมาะกับหน้าร้อนมาก
ทำไมทุกพักเข้าเพลงตลอดเลย โอเคไม่อยากให้เลยนะเนี่ย
ให้อะไรเรา
อ๋อของเราเหรอ
เออ
อ๋อเราไม่บอก
ของเราเอง
เออเอาไปสิ
อันนี้มันคนละเพลงกันเนี่ยคน
แปะยิ้มบ้าเลย พัดก็จะไฮโซบอกแปะยิ้ม คุณหาอะไรคะ
ฮะ
เออถ้าอยากจะกินกุ้งแช่น้ำปลาไปร้านข้างนอกนะคะ อยู่ดีมากุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่ เอาเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงแบบว่า บ่งบอกถึงความถึงหน้าร้อนตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยตอนแรกก็หนาวหนาวมาตอนนี้ก็ร้อน
ครับ วันนี้ก็หนาว
วันนี้หนาวเหรอ
หนาว หนาวสิ
วันนี้อากาศหนาวเหรอ
เออ
ใครบอก
ก้าวร้าวแฟนคลับเหรอ
เนี่ย เมื่อกี้แกตีด้วยอะไรนะตีด้วยฝั่งไหน
ฝั่งนี้
มาเจอกันนี้แล้วมา อะไร ทะเลาะอะไรกันมา
เอ้ย
อะไรมายังเสียงมายัง
ยังเลย พยายามอยู่เนี่ย
ออกไปเรียกข้างนอกก่อนไหม
เราต้องเริ่มหาเสียงแล้วเนาะ
เออ
ช่วงเปลี่ยนรัฐบาล
เอาไปเพลงนี้ดีกว่าเพลงฤดูร้อนค่ะ คนที่กรี๊ดดังๆช่วยร้องดังๆสิคะ
ช่วยร้องนะครับ ไม่มีเสียงมาช่วยร้องด้วยเลย คนที่ใจ เดินออกไป ข้างทาง น้ำตา อยู่กับดาว Yeah. ฤดูร้อนไม่มีเธอ เหมือนก่อน เหมือนเก่า หัวใจ ออกไปไม่มีแสงดาว น้ำตา กอดหัวใจ ความเศร้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่า